ฮารุเผยสาเหตุที่ชอบพาลูกๆตัวเองไปลำบากสำหรับครอบครัวของกายรัชนนท์กับภรรยาฮารุสุประกอบ ที่ได้พาลูกๆอย่างน้องคิริน น้องไนร่า แล้วก็น้องเอเดน พร้อมทีมงานเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านชนเผ่า แมนตาไวที่ประเทศอินโดนีเซีย เป็นทริปที่ลำบากแต่ว่าเต็มไปด้วยความสุขจริงๆค่ะ ล่าสุดฮารุได้ตอบคำถาม หลังมีคนเข้ามาถามเยอะมากๆว่าทำไมชอบพาลูกๆและตัวเองไปลำบาก โดยฮารุเผยว่าทำไมถึงชอบพาลูกตัวเองไปลำบากคำถามยอดฮิตที่หลายคนชอบถามบ้านเรา เพราะการออกไปลำบากทำให้เราคาดหวังน้อยลง และยินดีกับสิ่งที่มีมากขึ้น เพราะความลำบากทำให้เราใส่ความพยายามในการเอาชนะขีดจำกัดเข้าไปสุดแรง เพราะความลำบากทำให้รู้ว่าพลังใจสำคัญที่สุด หากต้องการทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ เพราะการฝึกที่จะยอมความลำบากคือตั้งโจทย์ยากให้กับตัวเอง เพื่อที่จะพบตัวตนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น การหาภูเขาลูกใหญ่ในชีวิตก้าวข้าม คือการสร้างเป้าหมายสำคัญเพื่อตัวเอง และทีมต้องรีดเค้นศักยภาพและความมุ่งมั่นตั้งใจของเราออกมาให้หมด #3 ยอดกุมาร #กายฮารุแฟมิลี่ #กุมารทราเวลแบ็คแพ็ค ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมถึงมีแฟนคลับติดตามครอบครัวนี้เยอะมากๆ เรียบง่ายไม่หวือหวาแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข